มาเล่คนไทยหนังกินหมูกระทะริมนนโรแมนติกนะครับโอ้รถวิ่งน้ำชุดใส่หน้านะครับโอ้ยไม่ต้องกินมาแล้ววิบวิบโอ้วิ่งหยิกเฟือนแล้วมันใช้ทีหนังกินเนอะคลิปนี้ก็มาแล่ลีลาการพัดข้าวผัดของสุดยอดพอครัวกระทะเหล็กขั้นเทพกันนะครับโอ้ดูลีลาการสะบัดกระทะนะครับผมโดยใช้วักในการพัดแทนที่จะใช้ตะลิ่วนะครับเหมือนคนอื่นทั่วไปนะครับดูลีลาการสะบัดโดยไม่ต้องใช้วักลงไปพัดเลยนะครับผมสุดยอดมากแล้วก็โอ้สะบัดข้าวนะครับไปขึ้นมาอยู่บนวักโดยที่ไม่ต้องแขวกนะครับอืมหน้าแตกเลือดมากอ่ายิบกลองขึ้นมาแล้วครับยิบกลองขึ้นมาแล้วเทข้าวลงไปนะครับมีข้าวเลือดอยู่อ่าแควกแล้วครับแควกแล้วครับแต่ว่าโอ้สะบัดนะครับลากวักนะครับแล้วก็ข้าวขึ้นมาอยู่ในวัก คลิปนี้ก็มาแลกการทดลองไอ้ไรแปลกๆแล้วนะครับมีการเอาสเปรย์เหมือนสเปรย์ฉีดผมนะครับเอามาฉีดลงบนขวดเบียร์ฉีดเสร็จแล้วก็เอาไปตั้งบนพื้นนะครับแล้วก็เอาผ้านะครับค่อยๆพับโอ้ขวดเบียร์ที่เคยแข็งนะครับกลายเป็นนิ่มนวลไปเลยอยากเอาสเปรย์ขวดนี้ไปฉีดบนหัวใจเธอมั้ง <laughs> คลิปนี้ก็พามาแลอุทาหรณ์สอนใจนะครับของนักท่องเที่ยวที่ชอบเดินเข้าไปเที่ยวในป่าแล้วก็ได้พบเหตุการณ์ที่ว่ามีนะครับมีมันเห็นเรามีดำตัวเติบมันบุกเข้ามาอีทำลายเราในป่า วิธีการเอาตัวรอดจากการที่เราเห็นมีดำเข้ามามันต้องการจะเข้ามาดมมีก็มีหลักการง่ายๆก็คือให้เราทำใจดีสู้มีนั่นก็คือการทำตัวนิ่งๆอย่าดุกดิกอย่าเคลื่อนไหวปล่อยให้มีมันเข้ามาดมเข้ามาเละจนกว่ามันจะพอใจพอมีมันรู้สึกว่าเราไม่มีอันตรายมันก็จะเลิกสนใจเราเองจากในคลิปนี้ก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวนะครับเจ้าหนุ่ยคนนั้นก็เลิกแต่ว่าเอ้ามันหันกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับมันเข้ามาดมดมดมนะครับผมอืมเอ้ยเอ้ยมันมันตกใจครับมันแม่นแม่นนะไม่อับเอามันตบโอ้อย่าคลาดน้องอย่าคลาดนิ่งไว้ก่อนอ่าไปแล้วไปแล้วอ้าวเลนเลนเอาเร็วมีไปแล้วเลนเร็วเอารอเพื่อนด้วยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดี คลิปนี้ก็มาแลกคนทงเบ็ดมานะครับอีเดินมาเก็บนะครับเห็นติดอยู่นึกว่าตัวแล่นที่เล็กดูดีๆเอาตัวเฮีย มาเรามาแบ่งกล้วยกันของมึงหน่วยหนึ่งของกูหน่วยหนึ่งของมึงสองหน่วยของกูก็สองหน่วยของมึงสามหน่วยของกูก็สามหน่วยโอเคจับมือเท้าเทียมกัน มาแล่มายากลระดับโลกกันนะครับผู้หญิงคนนี้เธอจะเอาหอมหัวใหญ่นะครับค่อยๆลุ่งลงไปในขวดนะครับพ่อหมอยหอมลูกเติบขวดปากแหลกนิดเดียวเข้าไปแล้วเข้าไปได้พลื้อมาเล่ไข่นุยนะครับอีเอาไม้ออกจากบ้านนะครับแต่ว่าติดเศร้านะครับพอมาช่วยก็ติดเหมือนกันน้อยทำเพื่อเอาช่วยกันดันแต่ว่าเศร้านุยมาช่วยนะครับวัดระยะว่าเออมันกว้างเกินไปแม้ลำคาญทนไม่ไหวมายกออกไปเองโอ้ยว่างผ่อนไป คลิปนี้มาแลนักท่องเที่ยวเล่นอะไรแพร่งๆแล้วอยู่ดีๆก็มุดลงไปในรูหินอันตรายมากนะครับไม่แนะนำให้กระทำเพราะว่าในรูหินนั่นก็มีน้ำอยู่เต็มรูบางที่มุดลงไปแล้วติดอยู่ในรูจมน้ำใต้คารูหินไม่มีใครช่วยได้เพื่อนๆก็เริ่มตกใจแล้วสงสัยว่าเห็นเพื่อนมุดลงไปในรูนั่นเฮ้ยไอ้เบ้าเฮ้ยตายแล้วไหมอ่ะอ่าโอ้มาแล้วเออ คลิปนี้มาแลโมรั่งทำอะไรกันแล้วนะครับเธอคนนี้นะครับเปิดขวดไข่ไข่ขวดหมวงดองนะครับแต่ว่าฝ้าแน่นเปิดไม่ออกนะครับเอาช้อนมาทุบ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 ฝ้านะครับเพื่อไว้ช่วยได้นะครับเดี๋ยวลองมุนแล้วเฮ้ยเอ้ยยังแน่นอยู่นะครับโอ้ลองเลยวิบวิบนะครับป้อมอ่ะลองแลอีกรอบเอาช้อนมาทุบอีกนะครับแป๊ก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 นะครับระวังระวังขวดอีแตกกันน้องเออเออลองแลอีกทีเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังแน่นอยู่เอ้ยยับวิบแล้วยับวิบแล้วอ่าอีลงแดงไหมอ่าอยากกินเลือกเกินนะครับแต่ว่าฝ้ามันแน่นนะครับอ่ะอ่ะเริ่มแล้วอีขวัดขวดแล้วอีขวัดขวดแล้วอ่ะลองเลยสักทีที่เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ออกครับอ่ะเอาช้อนมาทุบอีกรอบครับระวังระวังเอ้ยโอ้แน่นจังไม่เรียกพวกมาช่วยอ่ะน้องเอ้ย มาแล้ววัยรุ่นได้รถเครื่องมาไม่ทำเป็นเคโชว์ทำเฟี้ยวนะครับอาบิดแซงแล้วครับโอ้ยเครื่องแรงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยรถทิพย์นี่หว่าโอ้โอ้ยไอพี่เท็ดกู คลิปนี้มาแลกการทดลองไรโชว์แปลกๆกันนะครับมีการเอาทุ่งหนองนะครับมาห่อไข่ไว้หลังจากนั้นก็ย่ำไข่บีบไปอย่างรุนแรงนะครับเกิดอะไรขึ้นต่อไปโอ้ยไข่ปลิ้นครับ